สวัสดีค่ะ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพท ไกด์แพทในฐานะสื่อมวลชนวิทยุดีเจแพทพรพันธ์ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและก็สมาชิกสภาเทศบาลทั้งประเทศไทย โดยมีจำนวนเทศบาลทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง โดยการเลือกตั้งครั้งนี้หน่วยเลือกตั้งจะเปิดให้บริการ <laughs> นะไม่ใช่เปิดให้บริการ เปิดให้เลือกตั้งตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ซึ่งท่านที่จะต้องไปเลือกตั้งวันนี้นะคะ อาบน้ำทานข้าวให้เรียบร้อย ท่านต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ต้องไปใช้สิทธิ์ค่ะ หนึ่ง มีสัญชาติไทย ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี สอง ต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง สาม มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นับถึงวันเลือกตั้ง สี่ มีคุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด และก็ลักษณะต้องห้ามที่ไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือบุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ จะไม่มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือ พระภิกษุสามเณร นักพรตหรือว่านักบวช หรือว่าผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงสิ้นสุดแล้วหรือไม่ สาม ถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือว่าโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย สี่ วิกลจริตหรือว่าจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า มีลักษณะอื่นตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนถิ่นส่วนท้องถิ่นกำหนดนะคะ เพราะฉะนี้ทุกท่านต้องแสดงหลักฐานอะไรไปในการเลือกตั้งวันนี้ค่ะ หนึ่ง พกบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ บัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่ายังอิง สิบสาม ตัวนะคะ สำหรับบัตรประจำตัวของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลง สอง บัตรหรือว่าหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือว่าหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายแล้วก็เลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลักของเรา แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ก็ได้ หรือว่าหนังสือเดินทาง หรือว่าพาสปอร์ตก็ได้ อ่ะ ทีนี้เรามาพูดคุยเรื่องราวของการเลือกตั้งค่ะ บัตรเลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สอง ใบทั่วประเทศไทย จะมีการเลือกตั้งในวันนี้คือ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ใบแรกจะเป็นภาพบัตรเลือกตั้งสีม่วง ซึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีค่ะ เลือกได้คนเดียว แล้วก็ใบที่สองจะเป็นภาพบัตรเลือกตั้งสีชมพู ซึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล ทั้งนี้การเลือกตั้งให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายเท่านั้นโดยบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเลือกได้ไม่เกินหกหมายเลขส่วนบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเลือกได้หนึ่งหมายเลขเท่านั้นแต่ว่าหากไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครท่านใดให้ทำการกากบาทกากบาทค่ะลงในช่องไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใดหรือว่า no vote ค่ะเพราะฉะนั้นไปใช้สิทธิ์กันนะคะและอันดับแรกค่ะตรวจสอบรายชื่อที่หน้าคูหาเลือกตั้งก่อนนะคะลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้ที่หน้าเลือกตั้งไปดูว่าท่านเป็นหมายเลขอะไรเราจำได้นะคะแล้วก็ยื่นหลักฐานแสดงตนเช่นบัตรประจำตัวประชาชนบัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้หรือว่าหนังสือเดินทางค่ะ นะคะแล้วก็เข้าไปในคูหานะคะที่สำคัญอย่าถ่ายรูปนะคะว่าท่านถ่ายภาพนี้มีความผิดด้วยนะคะแล้วก็รับบัตรเลือกตั้งอย่าลืมลงชื่อนะคะลงลายมือชื่อลงลายมือชื่อหรือว่าพิมพ์ลายหัวแม่มือลงที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งรับบัตรเลือกตั้งสองใบได้แก่บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีแล้วก็บัตรเลือกตั้งนายบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลค่ะอย่าลืมค่ะทำเครื่องหมายกากบาทเข้าคูหาลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายก็คือบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเลือกผู้สมัครได้หนึ่งคนบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเลือกผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลได้ไม่เกินหกคนนะคะเพราะฉะนั้นก็กาลงไปค่ะว่าจะเลือกใครแล้วก็พับบัตรเลือกตั้งหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง แค่นั้นนะคะห้ามให้กรรมการเลือกตั้งหยอดให้นะคะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์สำหรับวันนี้ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะใช้สิทธิ์ใช้เสียงอยากได้คนดีมาพัฒนาในองค์กรในเทศบาลของท่านอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะดีเจแพทก็กำลังจะไปค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทสวัสดีค่ะ